สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับผมเช่นเคยนะครับวันนี้มีสาระมาฝากนะครับนะ อ่าว่าจะไม่ทำคลิปแต่ก็อย่างน้อยๆก็ทำไว้หน่อยเพราะว่าเพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับการกินยาพาราเซตามอลนะครับ ขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับนะ พอดีบางคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่สบายนิดหน่อย กินยาเถอะอะไรเงี้ยสำหรับผมไม่กินนะครับผมไม่ชอบกินยาพารามาตั้งแต่ไหนแต่ไรละนะนี่ยาพารา ผมไม่ชอบกินตั้งแต่ไหนแต่ไรละพอดีฟังคลิปหมอ อื่นๆเขาก็เห็นด้วยร่วมกันนะครับว่า ผมฟังมาเยอะนะครับในคลิปหมอใน YouTube เกี่ยวกับยาพาราเนี่ย ยาพาราเนี่ยมีฤทธิ์ต่อตับโดยตรงนะครับนะ
ก็มีฤทธิ์ต่อไตนะครับ
ตามทฤษฎีแพทย์เนี่ยเขาก็ไม่กินไม่ให้เกินติดต่อกันไม่ให้เกินห้าวันนะครับถ้าเกินนั้นก็ไม่ดีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นยาที่แรงนะถ้าพูดไปแล้วยาพาราบางคนบอกว่ายาพาราปลอดภัยอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมว่ามันไม่ไม่ปลอดภัยหรอก มันมันมันไม่ดีด้วย ผมทุกวันนี้หรือว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยผมไม่ค่อยกินเพราะว่า ตั้งแต่ เป็นอะไรสมมติว่าปวดหัวหรือมีไข้เล็กน้อยผมจะนอนอย่างเดียวเลย ครับนอนให้เต็มอิ่มให้ดีเลยกินน้ำลงไปเยอะๆเอาอะไรเงี้ยกินอาหารที่มีประโยชน์ นะครับผมโชคดีหน่อยผมไม่ค่อยชอบยาพาราเท่าไหร่ <laughs> บางคนเนี่ยบอกว่าเป็นไข้นิดหน่อยหรือกินยาแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ย เหมือนตัวจะร้อนเลยกินยาพาราอัดไว้สองเม็ดอะไรเงี้ยโหอย่างนั้นแหละอันตรายนะครับผมบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่กินยาพาราเยอะๆนะครับก็ ว่างๆก็ไปซื้อ แน็กมากินนะครับแน็กเข้าไปใน Shopee ก็ได้หรือ Lazada ก็ได้นะครับแน็กหรือร้านขายยานะครับ เอ็น เอ ซี แน็กเป็นเป็นยาที่ล้างพิษในตับนะครับสำหรับคนดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆก็ควรจะกินด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็ไปซื้อมากิน ก็ถ้าขายในเว็บมันก็หลักร้อยเกือบพันแต่ถ้าไปร้านขายยาก็ถ้ายี่ห้อดีหน่อยก็อาจจะเป็นหลักพันกว่าบาทเป็นกระปุกนะครับแน็ก ผมก็ว่าจะซื้อมากินอยู่แต่ว่า ไม่มีเงินละก็เลย <laughs> พักนี้ไม่ได้ดื่มเหล้าแล้วก็เลยไม่กินไม่ดีกว่าออกกำลังกายดีกว่านะครับแล้วก็ประกอบกับยาพาราก็ไม่กินอยู่แล้วนะครับอันนี้นะดูนะครับพี่น้องครับทุกท่านครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวปรับดูซิมันจะปรับได้ไหมโฟกัสไหม อ่านะครับ อ่านะครับถ้าไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไรมาวิธีนี้เลยครับยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับเขาให้กินตามน้ำหนักตัวนะครับผมเห็นไหมครับน้ำหนักตัวสามสิบสี่กิโลกรัมถึงห้าสิบกิโลเนี่ยเขาให้กินแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับก็คือห้าร้อยมิลลิกรัมต่อน้ำหนักห้าสิบนะครับ อ่าสามสิบสี่ถึงห้าสิบ นะครับถ้ามากกว่าห้าสิบถึง หกสิบเจ็ดกิโลกรัมก็ให้กินหนึ่งเม็ดครึ่งนะครับวันละไม่เกินห้าครั้งนะครับเม็ดครึ่งเนี่ยวันหนึ่งไม่เกินห้าครั้ง แล้วก็ถ้าน้ำหนักตัวมากกว่า หกสิบเจ็ด กิโลกรัมขึ้นไปก็ให้กินแค่ สอง เม็ดต่อครั้ง นะครับ แล้วก็ไม่เกินวันละสี่ครั้งด้วยนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับอันนี้ อพอดีผมฟังหมอท่านหนึ่งมาแล้วก็หลายๆท่านด้วยนะครับใน YouTube เขาก็เป็นเสียงเดียวกัน แล้วทีนี้ผมก็มาดู ฉลากข้างยา ของยาพาราก็จะได้คำตอบประมาณนี้นะครับดังนั้นแล้วก็กินควรกินห่างกันอย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมแนะนำก็ ก็ผมว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรกินหรอกผมว่านะครับถ้ามันเหนื่อยมันปวดหัวมีไข้เล็กน้อยไม่สูงมากผมว่านอนพัก เถอะนะครับนอนพักดีกว่า ที่จะไปกินแล้วมันจะมีฤทธิ์ต่อตับคุณรู้ไหมว่ายาพารามีฤทธิ์ต่อตับมากกว่าแอลกอฮอล์อีกนะครับผม <laughs> มากกว่ากินเหล้าอีกนะครับนะฮะถ้างั้นแล้วเนี่ยใครกินยาพาราเยอะๆเนี่ยโหครับ แบบเลิกได้เลยนะครับผมว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกินนะครับเห็นไหมครับว่าเขียนบอกอยู่ไม่ควรใช้ยานี้ติดต่อกันเกินห้าวัน ถ้าใครเป็นไข้เกินห้าวันและกินยาพาราตัวนี้อยู่ก็ให้งดเลยเพราะว่าไปหาหมอเถอะนะครับนะนะครับก็มาแนะนำกันถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยแต่จริงๆก็ผมก็คิดว่าไม่น่าจะผิดนะครับมีส่วนถูกนะฮะดังนั้นแล้วใครฟังก็ มีข้อย้อนแย้งก็คอมเมนต์ให้ความรู้เพิ่มเติมกับคนที่เข้ามาดูได้นะครับผม ครับนั่นแหละครับก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับนะวันนี้นำมาฝากกันนะครับก็เกี่ยวกับยาพาราเซตามอลนะครับนะที่ มีทั่วไปนั่นแหละเขาบอกว่าแนะนำให้กินกันที่ว่าปลอดภัยปลอดภัยกันจริงๆก็มันก็มีข้อห้ามกันทุกยานั่นแหละนะครับอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันยังไงมากกว่านะครับยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงหมดอยู่ที่ว่า เราจะใช้มันในรูปแบบไหนนะครับเราถ้าเราใช้เป็นมันก็เกิดประโยชน์แก่คนป่วยนะครับ อ่าแต่จริงๆแล้วยาทุกชนิดก็มีประโยชน์แก่คนป่วยทุกๆคนนะครับทั้งนั้นแล้วนี่ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมไม่เป็นอะไรมากผมจะนอนนะครับผมเชื่อว่าการนอนเนี่ย นะครับการนอนพักผ่อนเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับนะสำหรับผมนะ สมัยก่อนผม เป็นความดัน ผมก็ไม่ได้พึ่งยานะเมื่อสักปีสองปีที่แล้วก็มันก็ปกตินะแต่ว่า ผมมาหลักอาศัยว่า ถ้าวันไหน มีอาการความดันผมจะรีบนอนเลยนะครับนอนพอตื่นขึ้นมามาวัดความดันมันก็ปกตินะครับแล้วก็สังเกตอาการเอาสมัยก่อนแต่พักหลังมาผมมาเร่ง การทำ YouTube มากเกินไปผมทำคลิป ไปถ่ายคลิปกลางวันก็มานอนตัดต่อ ตีสองตีสามติดต่อกันติดต่อกันมันก็เลยทำให้สุขภาพแย่มันก็เลยต้องได้ไปหาหมอพึ่งพึ่งยาความดันดังนั้นวันนี้นำสาระมาฝากเล็กน้อยนะครับสำหรับเกี่ยวกับยาพารานะครับเซตามอนนะครับถ้าใครกิน ชอบอัดทีละสองเม็ดอัดทีละสามเม็ดนี่ก็เปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วนะครับก็ ให้ท่านกินแค่เม็ดเดียวก็พอนะครับแต่สำหรับเด็กก็เอาสักครึ่งเม็ดนะครับก็พอแล้วนะครับก็อย่าไปกินเยอะเลยนะครับเพราะว่ายาพารา เป็นยาที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ มีฤทธิ์ต่อส่งผลนะครับส่งผลเสียต่อตับกันเยอะเลยบางคนก็ไม่เข้าใจก็บอกว่ากินเหล้าจะต้องตับแข็งตายหรือ หรือเป็นเป็นอะไรมะเร็งมะเร็งตับจริงๆแล้วยาพาราก็มีส่วนมากกว่านะครับ <laughs> มีส่วนมากกว่า เนี่ยมีมีส่วนมากที่สุดเลยบางคนเนี่ยไม่พอใช่ไหม บางคนไม่พอเพราะอะไรกินดื่มเหล้ามาแล้วบอกว่าตัวเองปวดหัวกินยาพารารัดไว้สองเม็ดเพิ่นว่า กินยาพารารัดไว้ยังไงเนาะก็คือกิน กินกันไว้ก่อนสองเม็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะได้ ตื่นมาสบายเพิ่นว่า นะจะได้ตื่นมาสบายอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นความเชื่อที่ผิดมากนะครับถ้าคนกินเหล้าแล้วคุณก็นอนไปเลยนะครับกินนอนนอนไปเลยกินน้ำเยอะๆเพื่อให้อาการแอลกอฮอล์รีบๆออกจากร่างกายไปอย่าไปกินยาเพิ่มเติมนะครับมันไม่ดีมันจะเบิ้ลสองสองเด้งนะครับจังงั้น <laughs> แต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดเอาโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีสาระมาฝากเล็กน้อยนะกันนะครับจะเจอกันในคลิปต่อๆไปนะกันนะครับผมนะเป็นอย่าลืมครับเป็นหมอตัวเองให้ดีอ่าเป็นหมอให้ตัวเองดีที่สุดนะครับนะอย่าลืมทุกคน อ่า อ่าแล้วก็หมั่นออกกำลังกาย นะดูแลตัวเองเรื่อยๆกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับทุกคนครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้เอกว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป
อ๋อตกแล้วตกแล้ว ตกแห้งๆเลยตกแห้งๆเลย